สวดคาถาบูชาพระศรีวลีนโมตัสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะศรีวลีจะมหาเถโลเทวตานาราปูชิโตโสระโหปัจจะยาธิมหิอหังวันทามิตังสธาศรีวลีจะมหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจะยาธิมหิหังวันทามิตังสธาศรีวลีเถระคู่นางเอตังโสธิลาพังภะวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานรรปูช um, ิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยักษะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจะยาทิมหิหังวันธามิตังสธาสีวลีเถละคุณนางเอตังโสเถลาพังภะวันตุเมสีวลีจะมหาเถโลเทวตานรรปูช <weight lik> <Spring. S 1> ิโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิตังสธา สีวรีจามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจยาชิมหิอหังวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธิลาพังพระวันตุเมขอสิริมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าและผู้ฟังทุกท่านขอให้มีโชคขอให้มีลาบเงินไหลนองทองไหลมาเฮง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 สาธุสาธุสาธุ